นี่คือกราฟที่เรียกว่า Bitcoin Rainbow Chart ที่นักลงทุนสายคริปโตเขาชอบดูกันเล่น ๆ ครับ ถ้าให้ผมอธิบายแบบเพื่อนคุยกันให้ฟังยาวๆ เพื่อให้เห็นภาพรวมทั้งหมดจากรูปนี้ มันคือกราฟราคาระยะยาวของ Bitcoin ที่เอามาพลอตลงบนสเกลแบบ Logarithmic ซึ่งมันจะช่วยตัดความผันผวนรายวันออกไปทำให้เราเห็นแนวโน้มการเติบโตจริง ๆ ของมันครับ สิ่งแรกที่ต้องสะดุดตาเลยคือแถบสีรุ้งคาดผ่านกราฟ ซึ่งไม่ได้ทำมาเพื่อความสวยงามเฉยๆ แต่เขาแบ่งโซนความถูกความแพงตามอารมณ์ของตลาดไว้ครับ ถ้ามองจากด้านล่างสุด แถบสีน้ำเงินเข้มและสีม่วง โซนนี้เขาเขียนกำกับไว้ว่า basically a fire sale หรือพูดง่ายๆ คือช่วงลดล้างสต็อก ลดกระหน่ำ summer sale ใครซื้อแถวนี้ได้ถือว่าโชคดีมาก เหมือนเก็บของดีราคาถูกครับ ขยับขึ้นมาอีกนิด ตรงแถบสีน้ำเงินธรรมดา ก็คือโซน BUY หรือช่วงที่น่าซื้อเก็บสะสมไว้ครับ เพราะราคายังถือว่าต่ำกว่ามูลค่าที่ควรจะเป็นในระยะยาวครับ ถัดขึ้นมาในโซนสีเขียวและสีเขียวอ่อน เขาเขียนว่า accumulate กับ still cheap ซึ่งแปลว่ายังสะสมได้นะ ราคายังถูกอยู่ ยังไม่ใช่ช่วงขาขึ้นแบบบ้าคลั่ง เป็นช่วงเวลาที่คนส่วนใหญ่เริ่มสนใจ แต่นักลงทุนรายใหญ่เขาก็ทยอยเก็บของกันเงียบๆแถวนี้ครับ พอขยับเข้าสู่ตรงกลางกราฟที่เป็นแถบสีเหลืองคำว่า hodl ตัวเป้งเลยครับ ซึ่งคำนี้เพี้ยนมาจากคำว่า hold ที่แปลว่าถือนั่นแหละครับ แต่มันเป็นสแลงของวงการนี้ที่บอกว่าให้ถือไว้แน่น ๆ อย่าเพิ่งขาย เพราะราคามันกำลังอยู่ในระดับกลางๆ จะขึ้นก็ได้จะลงก็ดี แต่แนวโน้มระยะยาวมันดูดีครับ ถ้ามองดูเส้นกราฟราคาสีดำที่วิ่งยึกดืออยู่ในภาพ จะเห็นว่าราคา Bitcoin มักจะใช้เวลาส่วนใหญ่ วิ่งวนเวียนอยู่แถวแถวๆโซนสีเหลือง สีเขียวและสีฟ้านี่แหละครับ คือช่วงเวลาที่ตลาดสร้างฐานและสะสมพลังครับ แต่ความสนุกมันจะเริ่มเมื่อกราฟพุ่งทะลุสีเหลืองขึ้นไปครับ เข้าสู่โซนสีส้มอ่อนที่เขียนว่า is this a bubble หรือ เอ๊ะ นี่มันฟองสบู่หรือเปล่านะ เริ่มมีความลังเลสงสัยของคนในตลาดครับ ถ้าเพื่อนดูตรงแถบสีส้มเข้มขึ้นมาอีก เขาเขียนว่า FOMO intensifies ตรงนี้แหละครับอันตราย คำว่า FOMO ย่อมาจาก fear of missing out คืออาการกลัวตกรถครับ คนที่ไม่ได้ซื้อข้างล่างจะเริ่มแห่กันเข้ามาซื้อตรงนี้ เพราะเห็นราคาพุ่งแรง ข่าวออกทีวี เพื่อนฝูงเริ่มคุยกันเรื่อง Bitcoin ความโลภเริ่มครอบงำตลาดครับ แล้วถ้ากราฟมันดีดขึ้นไปแตะสีแดงที่เขียนว่า sell seriously sell อันนี้คือสัญญาณเตือนภัยระดับสูงสุดครับ เขาบอกว่าขายเถอะ ขายจริง ๆ นะเว้ย เพราะประวัติศาสตร์มันบอกว่า เวลามันขึ้นมาแตะสีแดงทีไร อีกไม่นานมันมักจะร่วงแรงทุกทีครับ ส่วนแถบสีแดงเข้มสุดด้านบนนั่นคือ maximum bubble territory หรือดินแดนฟองสบู่ขั้นสุดครับ ซึ่งถ้าดูประวัติศาสตร์ในปี 2013 หรือ 2017 เส้นราคามันเคยพุ่งไปแตะโซนสีแดงพวกนี้ แล้วหลังจากนั้นก็ทิ้นดิ่งลงมาตลอดครับ ทีนี้เพื่อนลองสังเกตเส้นแนวตั้งสีเทาจางๆ ที่มีคำว่า halving เขียนกำกับไว้ไหมครับ อันนี้สำคัญมากครับ มันคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทุกๆ 4 ปีโดยประมาณ โดยรางวัลจากการขุด Bitcoin จะลดลงครึ่งหนึ่งครับทำให้ปริมาณเหรียญใหม่ที่เข้าสู่ตลาดมันน้อยลงครับ ซึ่งถ้าเราดูตามกราฟย้อนหลังตั้งแต่ปี 2012 2016 2020 มาจนถึงเส้นที่คาดการณ์ในปี 2024 ทุกครั้งที่เกิด halving ผ่านไปสักพัก ราคา Bitcoin มักจะถีบตัวสูงขึ้นเสมอครับ เหมือนพอของหายากขึ้น แต่ความต้องการเท่าเดิมหรือมากขึ้น ราคามันก็พุ่งครับ สังเกตว่าหลังเส้น halving แต่ละเส้น กราฟราคาสีดำมันมักจะไต่ระดับจากโซนสีฟ้าหรือเขียว ขึ้นไปหาโซนสีเหลือง ส้ม หรือแดง ในช่วงปีหรือ 2 ปีหลังจากนั้นครับ มันเป็นวัฏจักรที่นักลงทุนเขาจับตามองกันครับ อย่างไรก็ตาม กราฟนี้ไม่ใช่คำแนะนำทางการเงินที่แม่นยำเป๊ะๆนะครับ มันเป็นแค่โมเดลคณิตศาสตร์ที่เอามาเทียบกับข้อมูลในอดีตครับ ถ้าสังเกตดูช่วงปีหลังๆ หรือช่วงท้ายของกราฟ ที่เส้นราคามันยึกยืออยู่ เพื่อนจะเห็นว่าความผันผวนมันเริ่มน้อยลงเมื่อเทียบกับช่วงแรกๆครับ ช่วงแรกกราฟพุ่งชันมาก แต่พอผ่านปี 2021 มา ความชันของสายรุ้งมันเริ่มลาดลงนิดหน่อยครับ ซึ่งเป็นเรื่องปกติของสินทรัพย์ที่เริ่มโตเต็มวัยครับ ตลาดใหญ่ขึ้น เงินต้องใช้เยอะขึ้นในการดันราคาครับ แล้วถ้าดูตำแหน่งล่าสุดในรูป เส้นราคามันป้วนเปี้ยนอยู่แถวแถวๆโซนสีฟ้าๆเขียวๆ ซึ่งในมุมมองของกราฟนี้ เขาจะตีความว่าเป็นช่วงเวลาของการสะสมของ ไม่ใช่ช่วงเวลาของการไล่ราคาครับ ถ้าเพื่อนเชื่อในทฤษฎีนี้ การซื้อตอนที่กราฟอยู่โซนสีเย็น หรือน้ำเงินเขียว ย่อมปลอดภัยกว่าไปไล่ซื้อตอนมันอยู่โซนร้อน หรือส้มแดงครับ แต่ก็นั่นแหละครับ ไม่มีใครรู้อนาคตครับ บางทีมันอาจจะหลุดกรอบสายรุ้งลงมาข้างล่างก็ได้ หรืออาจจะพุ่งทะลุเพดานก็ได้ครับ แต่กราฟนี้ช่วยเตือนสติเราได้ดีมากเวลาตลาดมันบ้าคลั่งครับ แบบเวลาราคาพุ่งๆ แล้วเราอยากซื้อ กราฟนี้จะช่วยตบหน้าเราเบาๆว่า เฮ้ย มันอยู่สีส้มแล้วนะ ใจเย็นๆครับ หรือเวลาตลาดเทลงมาหนักๆ คนตกใจขายกันหมด กราฟนี้ก็จะบอกเราว่า เฮ้ย มันลงมาแตะสีม่วงแล้วนะ นี่มันของ sell ชัดๆ อย่าเพิ่งถอดใจครับ มันคือเครื่องมือบริหารจิตใจชั้นดีเลยครับสำหรับสายถือยาวที่เชื่อมั่นใน Bitcoin ครับ ถ้าจะให้เรามานั่งเจาะลึกกันต่อจากเรื่องกราฟสายรุ้งเมื่อกี้ แบบเพื่อนคุยกันให้ถึงกึ๋นจริง ๆ เราต้องมองข้ามแค่เรื่องสีสันสวยงามพวกนั้นไปก่อนครับ เพราะสิ่งที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังแถบสีพวกนั้น มันคือจิตวิทยาหมู่ของมนุษย์ ผสมกับคณิตศาสตร์ที่เรียกว่า logarithmic regression หรือการถดถอยแบบ logarithm คือเพื่อนต้องเข้าใจก่อนว่าทำไมกราฟมันถึงโค้งลงเรื่อยๆ แบบนั้นทำไมมันไม่ชันขึ้นเป็นเส้นตรงเหมือนตอนปีแรก ๆ สาเหตุก็เพราะว่าสินทรัพย์ทุกอย่างในโลกนี้ไม่ว่าจะเป็นทองคำหุ้น หรือแม้แต่ที่ดิน มันจะมีกฎที่เรียกว่า law of diminishing returns หรือกฎการลดน้อยลงของผลตอบแทนครับ ลองจินตนาการดูว่าตอน Bitcoin ราคาแค่ 1 ดอลลาร์ การที่จะวิ่งไป 10 ดอลลาร์ มันคือการโต 10 เท่า ซึ่งต้องใช้เงินไม่เยอะมากในการดันราคา แต่พอราคามันมาอยู่ที่ 300,000 ดอลลาร์ หรือ 500,000 ดอลลาร์ การที่จะให้มันโตอีก 10 เท่าไปเป็น 300,000 ดอลลาร์ หรือ 500,000 ดอลลาร์เนี่ย มันต้องใช้เม็ดเงินระดับที่ต้องเกณฑ์คนทั้งโลก หรือสถาบันการเงินยักษ์ใหญ่เข้ามารุมซื้อครับ ดังนั้นความโค้งของสายรุ้งที่มันเริ่มลาดลง มันคือภาพสะท้อนความเป็นจริงว่า Bitcoin กำลังเริ่มโตเป็นผู้ใหญ่ครับ มันจะไม่วิ่งหวือหวาแบบเด็กวัยรุ่นเหมือนปี 2011 หรือ 2013 ที่วันเดียวเด้งขึ้นเด้งลง 50-80%อีกแล้วครับ ทีนี้ถ้าเราลองซูมเข้าไปดูรายละเอียดในอดีต เพื่อนจะเห็นร่องรอยประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจมากๆจุดหนึ่งครับ ช่วงมีนาคมปี 2020 ตอนที่เกิดโควิดระบาดใหม่ๆครับ ตอนนั้นตลาดหุ้นทั่วโลกพังยับ Bitcoin เองก็โดนเทขายลงมาอย่างหนัก จนราคามันหลุดแถบสีม่วงลงมานิดหน่อยครับ หรือที่เรียกว่าไส้เทียนมันแลบลงมา เหตุการณ์นั้นบอกเราได้บ้างว่า ไอ้เส้นรุ้งนี้มันไม่ใช่กำแพงเหล็กที่ไม่มีวันพังครับ มันเป็นแค่เส้นค่าเฉลี่ยทางสถิติ แต่สิ่งที่น่าทึ่งคือ พอมันหลุดลงมาปุ๊บ มันดีดกลับขึ้นไปเร็วมาก เหมือนกับว่าพอมันหลุดโซน Fire Sale ลงมาปุ๊บ มันกลายเป็นจุดที่ผิดปกติ จนแรงซื้อทั่วโลกทนไม่ไหวต้องกวาดกลับคืนมาทันทีครับ มันสะท้อนให้เห็นว่าแนวรับล่างสุดของสายรุ้งนี้ มันมักจะเป็นจุดต้นทุนทางจิตวิทยา หรือแม้กระทั่งจุดต้นทุนการขุดของเหล่านักขุด Bitcoin ทั่วโลกครับ คือถ้ามันลงต่ำกว่านี้ นักขุดจะเริ่มปิดเครื่องเพราะไม่คุ้มค่าไฟ พอปิดเครื่อง supply เหรียญใหม่ก็น้อยลงครับ ราคาก็จะค่อยๆ ปรับตัวขึ้นตามกลไกธรรมชาติ ดังนั้นโซนสีม่วงและสีน้ำเงินที่เราเห็นในรูปนี้ จึงไม่ใช่แค่เส้นกราฟลอยๆ ครับ มันมีพื้นของอุตสาหกรรมรองรับอยู่จริง ๆ ครับ
ขยับมาคุยเรื่องฟองสบู่ หรือโซนสีแดงด้านบนกันบ้างครับ สิ่งที่น่าสังเกตคือเพื่อนลองดูยอดดอยของปี 2021 เทียบกับปี 2017 และ 2013 นะครับ จะเห็นว่าปี 2021 ราคามันขึ้นไปไม่ถึงโซนสีแดงเข้มสุดนะครับ มันไปแตะแค่โซนสีส้ม หรือแดงอ่อนๆ เท่านั้น ซึ่งต่างจากปีก่อนๆ ที่ทะลุเพดานไปเลย ตรงนี้เป็นจุดที่นักวิเคราะห์หลายคนมองว่า วัฏจักรมันกำลังเปลี่ยนไปหรือเปล่า คือความบ้าคลั่งสูงสุดมันเริ่มลดลง เพราะตลาดมีประสิทธิภาพมากขึ้น มีเครื่องมือทางการเงินอย่างฟิวเจอร์สหรือออปชั่นส์เข้ามาให้คนเก็งกำไรได้ทั้งขาขึ้นขาลง ทำให้แรงดันที่จะพุ่งขึ้นไปตรงๆ มันโดนกดไว้ด้วยคนที่แทงสวนหรือ short sell ครับ นี่จึงเป็นบทเรียนสำคัญว่า ครั้งหน้าที่เราเห็นราคาพุ่งๆ อย่าไปคาดหวังว่ามันจะต้องชนขอบสีแดงเป๊ะๆ เหมือนในอดีตถึงจะขายได้ บางทีมันอาจจะไปถึงแค่สีส้มแล้วร่วงเลยก็ได้ เหมือนกับที่เราเห็นในปี 2021 ครับ การยึดติดกับเส้นในอดีตมากเกินไป อาจจะทำให้เราขายหมู หรือไม่ก็ติดดอย เพราะรอเป้าหมายที่สูงเกินจริงครับ นอกจากเรื่องราคาแล้ว อีกเรื่องที่กราฟนี้ไม่ได้บอกตรงๆ แต่เราต้องอ่านให้ออกคือ ระยะเวลาหรือ duration ของแต่ละวัฏจักรครับ สังเกตดูนะครับว่าช่วงเวลาที่กราฟแช่อยู่ในโซนสีฟ้าหรือสีเขียวนั้น กินเวลานานมากเมื่อเทียบกับช่วงเวลาที่มันพุ่งขึ้นไปแตะสีแดงครับ คือพูดภาษาบ้านๆว่า ความสุขมักจะผ่านไปเร็ว ความทุกข์หรือการรอคอยมักจะยาวนานเสมอครับ ในรอบ 4 ปี เราอาจจะได้เห็นตลาดกระทิงดุดุแค่ปีเดียวหรือปีครึ่ง ที่เหลืออีก 2-3 ปีคือช่วงตลาดหมี หรือช่วงสะสมของหรือ accumulation ที่น่าเบื่อหน่ายครับ ซึ่งตรงนี้แหละที่ทำคนส่วนใหญ่ตกรถ เพราะทนถือรอในช่วงที่กราฟมันวิ่งราบเรียบในโซนน้ำเงินไม่ไหว เพราะขายทิ้งปุ๊บ หรือเลิกสนใจไปปั๊บ สักพักราคามันก็พุ่งขึ้นโซนเหลืองโซนส้มตามระเบียบครับ นี่คือกับดักทางอารมณ์ที่กราฟสายรุ้งนี้ช่วยเตือนเราได้ดีมากๆว่า ความน่าเบื่อคือโอกาสไม่ใช่ความล้มเหลวครับ แล้วถ้าถามว่าสถานการณ์ปัจจุบันกับอนาคตที่กำลังจะถึงนี้จะเป็นยังไง ในยุคที่บริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง BlackRock เข้ามา หรือการมี Bitcoin ETF ที่ได้รับอนุมัติในอเมริกา เพื่อนลองคิดตามดูนะครับ ว่าเงินทุนพวกนี้เป็นเงินทุนประเภท Smart Money หรือเงินเย็นที่เขาถือยาวๆ เขาไม่เข้าๆออกๆ เหมือนรายย่อยแบบเราครับ การเข้ามาของพวกเขา มันจะทำให้ฐานล่างของสายรุ้ง หรือโซนสีน้ำเงินหรือสีเขียวนั้น แข็งแกร่งขึ้น ยกตัวสูงขึ้น ไม่ร่วงลงไปลึกง่ายๆ เหมือนเมื่อก่อน แต่ในทางกลับกัน เวลาบทจะขึ้น เขาก็อาจจะมีการทยอยขายเพื่อปรับพอร์ต หรือ rebalance ทำให้ราคาอาจจะไม่พุ่งแรงทะลุรุ้งเหมือนสมัยที่ตลาดมีแต่รายย่อยปั่นกันเองครับ ดังนั้นในอนาคต ผมเชื่อว่ากราฟ Rainbow Chart นี้อาจจะมีความผันผวนที่แคบลง คืออาจจะวิ่งอยู่ในช่วงสีเขียวถึงสีส้มเป็นหลัก ไม่เหวี่ยงไปถึงม่วงสุด หรือแดงสุดบ่อยๆ อีกแล้วครับ นี่คือวิวัฒนาการของสินทรัพย์ที่กำลังกลายเป็น mainstream ครับ อีกประเด็นที่น่าวิเคราะห์เพิ่มคือเรื่องของ external factors หรือปัจจัยภายนอกที่กราฟนี้ไม่ได้วาดไว้ครับ กราฟนี้มันดูแค่ราคากับเวลา แต่มันไม่รู้เรื่องดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐ หรือภาวะสงครามโลกนะครับ ช่วงที่กราฟ Bitcoin วิ่งขึ้นสวยๆ ในอดีต ส่วนหนึ่งเป็นเพราะโลกเราอยู่ในยุคดอกเบี้ยต่ำ และมีการพิมพ์เงินกระตุ้นเศรษฐกิจมหาศาล หรือ QE ทำให้เงินมันล้นและไหลเข้ามาเก็งกำไรในสินทรัพย์เสี่ยงครับ แต่ถ้าเพื่อนลองจินตนาการถึงยุคที่ดอกเบี้ยสูงๆ หรือเงินฝืดเข้ามา กราฟสายรุ้งนี้อาจจะโดนกดหัวลงมาวิ่งเลี่ยๆดินอยู่ในโซนล่างนานกว่าปกติก็ได้ครับ การใช้กราฟนี้จึงต้องดูบริบทเศรษฐกิจมหภาคประกอบด้วยเสมอครับ ไม่ใช่ดูสีแล้วจิ้มเลย เพราะถ้านโยบายการเงินโลกเปลี่ยน ทิศทางของกระแสเงินที่ไหลเข้า Bitcoin ก็เปลี่ยนครับ แต่ถึงอย่างนั้นสิ่งที่ผมชอบที่สุดเกี่ยวกับโมเดลนี้ และอยากฝากเพื่อนไว้คือ Philosophy of Holding หรือปรัชญาการถือครองที่แฝงอยู่ในโซนกลางสีเหลืองครับคำว่า holding ในกราฟไม่ได้แปลว่าให้ถือแบบไม่ลืมหูลืมตา แต่หมายถึงการถือเพื่อรอให้มูลค่าที่แท้จริงของเครือข่ายมันเติบโตครับ Bitcoin มันคือเครือข่ายการเงินที่ไม่มีตัวกลาง ยิ่งมีคนใช้เยอะ หรือ Metcalfe's Law มูลค่ามันก็ยิ่งเพิ่มครับ กราฟ Rainbow Chart นี้จริง ๆ แล้วมันคือกราฟที่พยายาม mapping การใช้งานจริง หรือ adoption curve เข้ากับราคาครับ ถ้าเราเชื่อว่าในอนาคต คนจะใช้ Bitcoin เยอะขึ้น ไม่ว่าจะใช้เก็บมูลค่า ใช้โอนเงินข้ามประเทศ หรือใช้เป็นหลักประกัน มูลค่ามันก็ไต่ระดับขึ้นไปตามแถบสีรุ้งเองโดยอัตโนมัติครับ สรุปสุดท้ายนะครับเพื่อน การดูกราฟ rainbow นี้ให้เกิดประโยชน์ที่สุด ไม่ใช่การพยายามเดาว่าพรุ่งนี้ราคาจะไปตกที่สีไหน แต่คือการใช้มันเพื่อจัดวางตำแหน่งตัวเองในสนามรบนี้ครับ ถ้าวันนี้ราคามันอยู่โซนสีเขียวหรือฟ้า เราคือผู้ล่าหรือ accumulator ที่กำลังเก็บเกี่ยวเสบียง แต่ถ้าวันหนึ่งมันวิ่งไปโซนสีส้มหรือแดง เราต้องเปลี่ยนบทบาทเป็นผู้ขายหรือ distributor ที่กระจายของให้กับคนที่เพิ่งวิ่งตามกระแสเข้ามาครับ คนส่วนใหญ่เจ๊งเพราะทำสลับกัน คือกลัวตอนสีฟ้าแล้วไปกล้าตอนสีแดงครับ ถ้าเพื่อนเข้าใจแก่นตรงนี้ และใช้เงินเย็นที่ไม่เดือดร้อนในการลงทุน เพื่อนจะมองเห็นความสวยงามของวัฏจักรนี้ และสามารถทำกำไรจากความโลภและความกลัวของคนในตลาดได้ โดยที่ไม่ต้องเฝ้าจอรายนาทีเลยครับ มองกราฟนี้ให้เป็นเหมือนเข็มทิศครับ มันไม่ได้บอกทางเดินที่ละเอียดทุกก้าว แต่มันบอกทิศทางที่ถูกต้องให้เราไม่หลงทางในป่าใหญ่ของการลงทุนครับ แล้วเราจะเติบโตไปพร้อมกับเทคโนโลยีเปลี่ยนโลกตัวนี้ อย่างมีความสุข ไม่ต้องเครียดจนหัวระเบิดครับผม ทั้งหมดนี้ก็คือมุมมองเชิงลึกที่ผมอยากจะแชร์ให้เพื่อนฟัง เกี่ยวกับการตีความเจ้า Rainbow Chart นี้ให้ทะลุปรุโปร่งครับ